สวัสดีครับ นี่คือต้นอะโวคาโดปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ อันนี้ปีที่3แล้วครับ เป็นไงครับ2 ปีเริ่มมีความหวัง2 ปีออกดอก ปีที่3เรียบร้อยครับ เจอ อุทกภัยความร้อน นี่ครับน่าเศร้ามากเลยครับ น่าจะไม่รอดนะครับน่าจะตาย ตาย นี่ผมไปข้างบ้านนะครับนี่ อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ยอดไปก่อนละเริ่มแล้วนะน้ำนี่ลด เช้าเย็นเช้าเย็นก็ยัง นะครับนี่ สภาพของ ต้นไม้ นี่คืออะโวคาโดที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ดูครับ จากที่มีความหวังงามๆนะครับนี่งามๆนี่ก็อีก นี่พันแฮชนะครับไม่เหลือแล้วครับน่าจะ สู้ต่อหรือไม่ต่อดูสภาพของ ภูมิอากาศ ทำให้ต้นไม้เรา นะ แทบจะไม่ไหวครับทั้งดินก็ร้อน นะอากาศก็แห้ง อุณหภูมิ นะร้อนจัดเลยนะครับ ดูครับต้นไม้ นี่ขนาดต้นอันนี้ก็แทบจะไม่รอดเหมือนกันใบร่วงแล้วครับนี่อันนี้ต้น ชะมวงนะ ดูครับ รดน้ำ นี่ดีปรีนะครับ นี่ครับดีปรี ปลูกไว้ข้างบ้านข้างรั้ว นี่อากาศเป็นยังไงครับร้อนมากเลย